เจริญธรรมสำนึกดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่บวรลานนาอโศกจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 3 แล้วของการจัดงานวาไรตี้โพธิบูชาที่ลานนาอโศกค่ะ จัดตามวิถีชีวิตค่ะท่านผู้ชม บรรยากาศในงานนะคะ ดีมากเลยค่ะ ในยามเช้าพวกเราก็มาร่วมกันนะคะ มาทำวัดเช้าค่ะ มารับฟังสิ่งดีๆ จากท่านสมณะค่ะ ท่านสมณะก็ได้นำคลิปนะคะ ธรรมะของพ่อครูค่ะ มาเปิดให้กับญาติโยมได้รับฟังนะคะ และหลังจากนั้นท่านสมณะก็จะมาสรุปนะคะ มาขยายความเนื้อหาสาระ แล้วก็มาเพิ่มเติมสัมมาทิฏฐิให้กับญาติโยมค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ พวกเราก็จะได้ร่วมกันนะคะ ใส่บาตรในยามเช้าทุกวันเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เป็นบรรยากาศของการฝึกฝนตนเองค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
แม้ไกลปานไป ฟากฟ้า ข้ามสุริยาอีกดวง เลยจักรวาลทั้งปวง อยู่สวงหรือห่วงแดนใด ยากแค้นไกลแสนตรากรำ ครำ ทรมาน ปานไหน เจอ มารผ่านโหดโชดภัย ร้อนร้ายกว่าไฟก็ทน แน่วจริงแล้วใจ ไม่นาย เกิดตายแล้วตาย กี่หน มุ่งเพียรขอเพียงให้คน เมตตาพ้องชน จริงใจ นั้น คือแดนดัง ฟังฝัน ช่วยกันและกัน ดีไหม หวงลอบหลงโกรธอยู่ใหญ่ บุญใสใครสร้าง ต่างเป็นของตน แน่ว จริงแล้วใจ ไม่นาย เกิดตายแล้วตาย กี่หน มุ่ง เพียรขอเพียงให้คน เมตตาพ้องชน จริงใจ นั้น คือแดนดัง ฝั่งฝัน
นะเมื่อวานพ่อครูได้เทศถึงเรื่องของ ความมีกับความไม่มีใช่ไหมเราต้องกำหนดชัดเจนว่า มีอะไรไม่มีอะไร นะถ้ากำหนดรู้ชัดก็จะฟังรู้เรื่อง นะแต่ถ้ากำหนดไม่ชัดมันก็จะงงๆเอ๊ะอันนี้มันหมายความมันจะมีอะไร นะเพราะว่าความไม่มีก็เป็นความมีได้ นะคือมีอะไร ก็มีความไม่มีไง อย่างเงี้ย เหมือนกับว่า เราเสียเปรียบแล้วเราได้อะไร เราก็ได้เสียเปรียบไงได้เสียไง <laughs> นี่คือเป้าหมายของเรา งั้นเดี๋ยวฟังต่อกันเลยนะ พร้อมแล้วต่อจากเมื่อวาน ดูที่จอได้
จบเลิก หรือจะไม่จบก็ได้
อันนี้แหละที่
จะต่อไปอีกก็ได้
อันนี้แหละ
เรื่องที่จะเป็นแค่ศาสดาของ ขออภัยนะนี่จะพูดความจริง จะเป็นแค่ศาสดาของโลกียานั้นเรื่องเล็กมันไม่ใช่เรื่องดีเรื่องชั่วเท่านั้น เพราะฉะนั้นที่เป็นโลกุตระนี้เหนือก็ดีก็ชั่วดีชั่วเราชัดเจนอยู่แล้วเราทำดีได้สุดอยู่แล้ว เราไม่มีปัญหาในเรื่องดี แต่เลิกจิตวิญญาณนี่สิ เทวนิยมหรือที่รู้แต่ดีแต่ชั่วแล้วก็วนอยู่ในวัฏสงสารนี้ ไม่มีทางรู้กันเลิกจิตวิญญาณ วิญญาณของศาสนาเทวนิยมจึงเป็นวิญญาณนิรันดร แล้วก็ไปจบอยู่ที่ว่าไปอยู่กับพระเจ้านิรันดร พระเจ้าอยู่ไหน ไม่มีใครรู้ ปิดประตูรู้พระเจ้า ไปอยู่กับพระเจ้าคืออะไรคือปิดประตู ที่จะพูดกันนะ มันไม่รู้กันนะต่างคนต่าง ไม่รู้พูดกันก็ไม่รู้เรื่องพระเจ้าคืออะไรพระเจ้าอยู่ที่ไหนพระเจ้าเป็นอย่างไร และพระเจ้านิรันดรก็แปลว่า นิระ แปลว่าไม่ อันตระแปลว่าระหว่าง ไม่มีอะไรเลยในที่จะ ไม่มีนิระไม่มี ให้เกิดได้ในระหว่างใดเลย กาละมันมีไปตลอด กาละ ตลอดกาละนี่ระหว่างใดที่คุณจะทำความไม่มีให้สำเร็จได้ นิรันดรคุณทำไม่ได้ คนทำนิระได้ ระหว่างใดระหว่างหนึ่งก็เถอะ ก็จบ ส่วนคนที่ทำไม่ได้ คือไม่จบ
ขอสรุปนะ ก็ฟังธรรมพ่อครูก็รู้สึกดีนะ พ่อครูพูดถึงพระโสดาบันเป็นผู้เข้ากระแส มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา แต่ว่ายังยึกยึกยักยักอยู่นะเข้ายึกยึกยักยัก อาจจะ นาน ก็ได้ นะอย่างพวกเรานี่แหละอยากจะเข้าวัดอยากจะเข้ามาในหมู่ที่อยู่แต่ว่าจะยึกยึกยักยักเข้าเอ๊ะจะอยู่ดิ <laughs> มาอยู่วันสองวันเอ๊ะก็รอแล้วรอเล่ารอแล้วรอเล่านะจนอายุก็ปานนี้นะปูนนี้แล้วนะตอนนี้ก็อันนี้อุชาเคยพูดไว้ไม่ต้องชวนโยม <laughs> เขาจะมาก็มาเขาเอง ก็แล้วแต่ความพร้อม แต่ว่าเรามีศีลห้านี่แหละที่เราไม่ตกต่ำไม่ตกล่วงไปจาก ศรัทธาสมาธิในหมู่นี้ศรัทธา มั่นคงใน พุทธธรรมสังฆะ หมู่นี้อุเทศนี้ที่พ่อครูได้แสดงธรรมเนี่ย ถ้าเรามีปัญญา แล้วเราเข้าใจเห็นความเจริญของตนเองเพิ่มขึ้นเนี่ย <coughs> ก็ถือว่าเรา เข้ากระแส นะ ใช่ไหมไม่ตกต่ำไปแล้ว
เช้านี้ก็ได้ฟังนะได้สรุปว่าประเด็นที่หนึ่งก็คือพระเจ้าหรือว่าศาสดาเนี่ยก็ยังมีโอกาสมีสิทธิ์ตกต่ำได้นะ ที่จริงลักษณะของพระเจ้าคืออะไรมันยึดนะ แต่ยึดแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองยึดไง มันก็ตกต่ำได้นะ พูดถึงสี่คำนี่ก็คือ อาศัยนิสัยวิสัยแล้วก็อนุสัยนะสี่คำเลยนะ อาศัยก็คืออยู่กับมันเนี่ยเราก็อาศัยก็อยู่กับมันนะใช่ไหม แต่อยู่กับมันเนี่ย จนอยู่กันจนเป็นอัตโนมัตินะก็คือเราเป็นอย่างเงี้ยมันก็เป็นนิสัยของเรานะ พอมาเป็นนิสัยของเราเนี่ยพอขึ้นอีกระดับหนึ่งก็คือวิสัยก็คืออยู่กับมันอย่างเก่งแต่ว่าเราก็จะเลือกเอาที่ดีที่สุดเลยนะ อย่างเก่งแล้วก็อย่างดีด้วยมันก็เลยเป็นวิสัยไงวิสัยนี่แปลว่ายิ่งใช่ไหม แต่ว่าถ้าเลือกไม่ดีมันก็เป็นนิสัยเลววิเนี่ยมันไปได้ทั้งสองอย่างนะอยู่กับมัน จนเป็นนิสัยแย่อะไรเงี้ยใช่ไหมแต่เราหมายทางโลกุตระนี่ก็คือต้องดีไงใช่ไหมแต่คนทั้งโลกเนี่ยมันก็จะแยกไปทางนี้อีกนะไปทางไม่ดีนะแย่นะนิสัยแย่นะ แล้วก็ ทีนี้แย่แล้วมันจะดีและไม่ดีเนี่ยมันก็เป็นอนุสัยนะอนุสัยคือตามเรานะ
ก็วันนี้เราจะรู้ว่าความเป็นอริยะหรือผู้เข้าโลกุตระเนี่ยจะต้อง รู้ภายนอกแล้วก็รู้ภายในด้วย เหมือนเราไม่ฆ่าสัตว์เราต้องรู้ว่าเรามีเมตตาด้วย ไม่ใช่ไม่ฆ่าสัตว์บื้อๆไปเฉยๆเห็นจิตที่มันมีเมตตาจริงๆ ใช่ไหม แล้วก็ เราไม่เอาของคนอื่นแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นตัวจิตที่เราไม่โลภเลยนะ ไม่นึกอยากจะได้เลยจริงๆเลย เห็นไหม คือให้เห็นถึงจิตวิญญาณด้วย ข้อ3ข้อ4ข้อ5ก็เช่นเดียวกัน นะพูดง่ายว่าเราทำภายนอกเราก็ต้อง รู้ถึงจิตวิญญาณที่จะเข้าถึงแต่ละข้อแต่ละข้อด้วย นั่นแหละจะเป็นโลกุตระเป็นผู้ เข้าถึงที่ว่าเป็น อภิภู <laughs> ไปอยู่บนภู นะ กิเลสทำอะไรเราไม่ได้ เพราะเราเหนือมันจริง แต่ว่าถ้าเป็นยังไม่เป็น ผู้ที่รู้นอกรู้ในแท้ อย่างพระเจ้าเงี้ย ก็ยังเวียนวนได้อยู่ นะ ยังไม่ ได้อยู่ใน โลกุตระในแนวทางพุทธศาสนา เป็นเพียงแค่กัลยาณชนเท่านั้น สำหรับการทำวัดเช้าวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เจริญธรรม
หยาดอรุณเริ่มที่ว่าแผ่วเวหาฟ้าจะรุ่ง หยดน้ำค้างพร่างแววรุ่งช่วยประปรุงยอมไม้ชื่น มวลหมู่นกกาทลาเริงร่นแสงแดดอ่อนๆปลุกไม้ตื่นฟื้นฝูงหมู่ควายเบิ่งมองนิ่งยืนเห็นคนขนฟืนแบกหาไป สุขจริงเอ๋ยไม่เคยเห็น ล้วนและเป็นของชีวิตใหม่ โอ้เราโง่เขลากระไรเพิ่งประจักษ์ใจใน ภาพงาม
มันแดงๆก็เด็ก
น้องอิมเก็บอะไรคะ
ลูกหมอนค่ะ
เก็บลูกหม่อนไปทำอะไรคะ
ใส่บาตรค่ะ
โอ้
แดดสาดสี
เอาไปใส่บาตรตอนเช้า
เริ่มแจ่มตา ม่านเวหาฟ้า ร
อุ้ย
หมู่ดอก
น้องอิมคะวันนี้ได้ทำความดีอะไรหรือยังคะ
ได้ทำนะคะ
ได้ทำอะไรเอ่ย
กวาดใบไม้ค่ะ
โอ้โห ได้ทำดีแต่เช้าเลย ได้ทำความดีรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีค่ะ
เริงราภาวะแซ่สองพื้นแผ่นนา สดสี น่ามองทุกชีวิตต้องตื่นทำงาน บางจูงควายบางเกี่ยวข้า ขนฟางมาแล้วปูโปรยวาน ได้ชมสุขสมสรานชื่นใจได้ปานงามอรุณ
เจริญธรรมสิ่งดีครับ ผมชื่อนายหนึ่งภัยอุ่นขาวครับ เรียนอยู่ชั้นม.4 ครับ ก็เดี๋ยวจะเข้าม.5 ครับ เรียนอยู่ที่ลานนาอโศกครับ ก็ วันนี้ก็มาทำงาน ผ่าไม้ไผ่ครับ เตรียมมาทำค้างถั่วครับ
ครับ แล้วการผ่าไม้ไผ่ของน้องเป็นการปฏิบัติธรรมอย่างไรคะ
ก็ ทำให้เรา ฝึกไม่ประมาทครับ ให้มีสติ เพราะว่าไม้ไผ่ครับมันก็ เมื่อผ่าปุ๊บมันจะมีความคมจาก ตรงเสี้ยนนะครับ พอจะบาดนิ้วมือเราได้ ให้เราระวังครับ นั่นก็คือความไม่ประมาทครับ
ตั้งใจอะความตั้งใจอะนะ คงไม่พูดไม่คงไม่พ้นเรื่องเก่าหรอก <laughs> จะสร้างลมไม่ใช่จะนะตั้งใจ สร้างเอาคำว่าจะก็ได้นะจะสร้างลมหายใจให้แข็งแรงสร้างปอดให้แข็งแรงสร้างอารมณ์ให้แข็งแรงสร้างร่างกายให้ แข็งแรงขึ้นอีกนิดนึง เพื่อบูชาท่าน บูชาพ่อครู ฮะเรื่องกินก็ ถึงแม้จะไม่ได้ตั้งว่ากินมื้อเดียวนะแต่เราก็ไม่ได้กินเยอะอย่างเมื่อวานมันก็ไม่หิวข้าวเย็นนะเนาะไม่หิวเราก็ไม่กินในนี้นะแต่ไม่รู้ว่าวันไหนที่ร่างกายเราต้องการเราก็คงจะกินแต่ อย่างเมื่อวานเนี้ยไม่ได้กินอย่างเงี้ยบางวันก็กินบางวันก็ไม่กินอะไรพวกนี้นะแต่ส่วนมากที่ผ่านมาจะกินนะข้าวเย็นอะไรพวกนี้นะส่วนมากที่ผ่านมาก็จะกินแต่ว่าหลังจากนี้ไป เราไม่รู้นะ เราไม่กำหนดว่าเราจะกินมื้อเดียวหรือจะกินสองมื้อ เรากำหนดแต่ว่าถ้าร่างกายเราสมบูรณ์พอมันจะกินกี่มื้อ มันจะกินน้อยมื้อมันก็เป็นไปเองในพวกนี้นะประมาณนั้นแหละ ฮะ